อร่อยsoiแตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกวันนี้นะคะ
อร่อยซอยแตกอ่ะ
พามาที่ร้านอะไรคะน้องเดีย
Teddy Bigger burger
เบอร์เกอร์ เดี๋ยวดูซิว่าเบอร์เกอร์ที่นี่เนี่ยจะ bigger ขนาดไหนนะคะตามเข้ามาเลยค่ะ
อ่ะ โอ
โอ้้
ย
ยดูดิเมนูเยอะแยะมากเลย
อะไรดีเนี่ย
ไม่รู้จะเลือกอะไรดีเลือกไม่เป็นด้วย
เป็นการกินเบอร์เกอร์ที่อลังการมากเลยเนี่ย
พี่คะ ช่วยนิดนึงดีกว่าค่ะ
มา
ค่ะ
โอ้พี่เออ
นิดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีค่ะ
คือว่าคืออยากทานนี่เลย
ค่ะ
ไครัวเบอร์เกอร์ มันทำไมต้องเป็นไครัวคะ
ก็ตัวนี้มันเป็น topping set ละค่ะจะมีเห็ดค่ะมีหอมย่างมีซอสเทริยากิแล้วก็ชีสค่ะของทางร้านเราสามารถ mix and match ได้
งั้นของเดียขอเป็นตัวพิเศษเลยค่ะ The Ultimate Bacon Wave Burger
ค่ะตัวนี้มีเนื้อกับหมูค่ะ
ขอเป็นไก่ได้ไหมอ่ะ
เออจริงๆแล้วทางร้านเราไม่มีเปลี่ยนเป็นไก่นะคะอันนี้เดี๋ยวทำให้พิเศษค่ะ
อ่า หนูกินได้แล้วขอเพิ่มอะโวคาโดด้วยได้ไหมคะ
โอ้โหเลย
ได้ค่ะ
ดั่งใจ ประสบความสำเร็จแล้ว
หนูเอาเป็นว่าหนูกินได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
รอค่ะรอ เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกัน
โอ้โหเต็มโต๊ะเลย
แต่งั้นเราเริ่มจากเฟรนช์ฟรายชีส
นี่เลยอ่ะ
โอ้โห ชีสเยิ้มๆพี่ให้เดียเลย
น่ากินมาก
มา
ให้หนู
เออ เร็วจิ้มเลย
ตายแล้วเสียสละสุด
อือ
อื
โอ้ยเป็นไง
ม
เป็นไง ยังไม่ทันเข้าปาก ไม่รู้ว่าเดียจิ้มพี่ก็จิ้ม
หอมหอม
เดียรีวิวนะ แต่พี่ขอจิ้ม
เฮ้ยมันหอมชีสมากเลยนะ
เฟรนช์ฟรายนี่นะ ใครก็ทอดได้ แต่มันต่างกันที่นี่แหละ
อืม
ไอชีสที่มันราด
ถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งค่ะชีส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 ไฟ
เฟรนช์ฟรายชีสค่ะ ความจำสั้นพี่บอกแล้ว ต่อไปพี่นุ้งมาไก่นิวออร์ลีนจะบอกเลยนะคะว่าซอสเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำขึ้นมาเองแล้วราดด้วย
เอช
spicy sauce อีกที เพราะฉะนั้นความเผ็ดเนี่ยมันจะมีมากขึ้น อืม
เป็นไง
คืออย่างนี้เขาเอาไก่เนี่ยค่ะไปทอดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยความกรอบของมันมันจะกรอบนอก แล้วมันก็จะนุ่มในมาก
อ๋อมันเป็นสูตรของร้านเขาเอง
มันไม่ได้เผ็ดมากเลยนะ แนะนำเลยว่าต้องสั่ง
หนูขอลุกล้ำอาณาเขตหน่อยนะเล็งมานานแล้วเนี่ย
โอ้โห
ทั้งแซลมอนผักก็สดไข่แซลมอนอีก
นี่มีไข่ด้วยนะเนี่ย
นี่เลยสลัดน้ำใสบาซามิกค่ะมาจากอเมริกาเลยนะ
โห อุ้ยเยอะไปไหมน่ะ นี่เธอจะเอาหมดขวดเขาเลยเหรอเนี่ย
มันทะลักออกมา ฮะ
โอ้โห
เปรี้ยวๆเค็มอุ้ยมันพอดีอ่ะ ผักก็สด ชอบชอบ
บินแยกบิน นี่เลยนี่เลยเดีย ที่นี่ก็มี meatball cheese ซึ่งมีซึ่งมีทั้งเนื้อและหม
หมู
ู อ๋อ
ให้เจ๊ก่อน
ตัวเนื้อเนี่ยนะ แบบอร่อยจริงๆอะเดีย เนื้อไม่เหม็นเลยนะ เนื้อไม่เหม็น เนื้อโอเค อืม อุ๊ย มาแล้วโอ้
มาแล้วเบอร์เกอร์
ย
นี้เป็นหมูไครัวเพิ่มอะโวคาโดแล้วก็ special sauce ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น The Ultimate Bacon เปลี่ยนเป็นไก่แล้วก็เพิ่ม spicy sauce
และนี่ก็คือสิ่งที่เรารอคอยเล่มาก
ที่เรารอคอย finale มา กค่ะ โอ้โห มา
ขึ้นจมูกแล้วทีเนี้ย
อ้าว อือหือเต็มปาก อะโวคาโดผสมกับหมู ชีส ผัก หอมย่าง ไม่เคยทานแฮมเบอร์เกอร์อะไรที่แบบว่าฟินขนาดเนี้ยเอ้ย อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ นี่ของจริงของจริง
ของเดีย The Ultimate Bacon Burger
โอ้ อลังมาก
จะ Ultimate แค่ไหนหนูก็บอกยั่นค่ะ อืมอร่อยมาก
รู้เปล่าว่าขนมปัง รู้เปล่าว่าขนมปังเนี่ยเขามาทำมาจากอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น มันฝรั่ง
อันนี้นะ ถึงว่าทำไมไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะ
ข้าวเหลือง นะเพราะว่ามันจะนิ่มมาก เอาจริงอะ
อร่อย
อิ่มมากไหม
เต็มปากไปหมดแล้วเนี่ย
กับร้าน Teddy's
Bigger Burger อ่า
Burger
และอย่าลืมนะคะ ติดตามทางเพจ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน เรามี gift voucher มาร่วมเล่นสนุกเล่นกิจกรรมกันเนาะ
กับร้านนี้นะ ร้านนี้เขามีแจกด้วยนะโอเค
แล้วเจอกันเนาะ
นะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ